สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ มื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าครับพี่น้อง สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิมาเว้า ก็คือสิ่งที่ผมประทับใจ หลายๆท่านผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านก็เป็นคือผมคือการนั่งดู นั่งดูคลิปของหลาน้อย แม้กระทั่งอะไรก็ได้เกี่ยวกับหลาน้อยที่ทายเกี่ยวกับหลาน้อยก็ต้องนั่งเบิง ผมก็นั่งเบิงไปเรื่อยๆ เบิงไปเรื่อยเพราะสิ่งที่ผมเจอนั่นก็คืออย่างครับพี่น้อง สิ่งที่ผมเจอก็คือ ฉากหลาน้อยออกฉากครับ สิ่งที่ผมประทับใจนี่แหละครับ ถ้าหลาน้อยได้ออกฉาก FC หรือพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านที่เข้าไปรับชม อยู่หน้าเวที หมายถึงว่าหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิหายง่วงทันทีหลาน้อยสิมีอย่างดีๆ มาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่า และเมื่อคืนหลาน้อยก็จัดให้สุดใหญ่อีกละ เสด็จหลาละครับพี่น้อง โอ้ยถือใจหลายบ่าวเอกนี่หัวควรถือใจหลายบ่าวเอกจ้าเจอดอกเสด็จหลาไปนี่ของดีของเด็ด นี่เลยเรียกของจริงพระธิดาอุ๋งอิ๋งนี่บ่ธรรมดา เป็นหยังคือว่าพระธิดาบ่ธรรมดา พระธิดานี่ของจริงเด้พี่น้อง บ่ได้ของจริงธรรมดาของจริงหยังตื่นขึ้นมาก็รับเงินหมื่นเด้ เป็นหยังคือว่าซั่นก็ของจริงไง ของจริงไม่มีอิงในยายตื่นมาเนี่ยนอนหลับได้มันตื่นมาเนี่ยได้เงินหมื่นเงินแสนเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ เมื่อคืนไปออกล่ำเห็นว่าเมื่อคืนไลฟ์สดธนาดลก็คืออันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่มีความรักเมตตา มีความรักและเมตตาต่อหลาน้อยเสมอ สิ่งที่มองเห็นก็คือเมื่อคืนคือ FC ร่วมมอบมาลัยให้หลาน้อย ผ่านทางช่องทางไลฟ์สดธนาดลยืนหนึ่งเฮาคือเก่าแล้วครับเพื่อนนี่คือความสุดยอดความรักความเมตตาคือของ FC หลาน้อยคือไม่เคยทอดทิ้งหลาน้อย มีแต่สนับสนุนและรัก แม้กระทั่ง ไล่หอดมาตั้งแต่เมื่อคืนจนหอดมาเมื่อนี้ เพลงหลาน้อย นี่คือผมบอกเลยว่าผมซึ้งแห้งเนี่ยซึ้งตรงไหนซึ้งตรงความสุดยอดของ FC FC พี่น้องเห็นบ่ยอดที่ผมกำลังมามาเว้าอยู่ตอนนี้ยอดถึง เก้าแสนสองแล้วเด้ แถมแถมพี่น้องเขาก็ยังดันสู่ต่อไปคือนี่คือความสุดยอด แม้กระทั่งพ่อพ่อแม่แม่ FC มาคอมเมนต์อยู่ช่องผม สู่เต็มที่ดันเต็มที่บางคนก็ดันจนหอดตีสองตีสามสู่เต็มที่เพื่อหลาน้อย ผมได้อ่านแล้วผมประทับใจ โอ้ มองเห็นมองเห็นว่าเขาไม่ได้ FC เข้ามาไม่ได้เพื่อแข่งขัน FC เข้ามาเพื่อความสนับสนุนเพื่อสนับสนุนหลาน้อยโดยตรง ไม่ว่าจะเหนื่อยจะล้าจะท้อโมมีท้อมีแตะสู่ลาลาคือหัวใจของ FC นี่คือเขาเรียกบอกยากพี่น้องคำว่าสนับสนุน FC มาติดตามนี่ก็แบบหนึ่งเนี่ยแต่นี่มันคือมากกว่าคำว่าติดตามไปแล้วไง หลายๆคอมเมนต์หลายๆอย่าง แม้กระทั่งณตอนนี้ เก้าแสนสอง บ่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอดพระธิดานี่ ทุกคนเอาไงเด้อเสื้อนี่เสื้อที่ซีที่บาวทนเอาลงนี่สามร้อยห้าสิบ เสื้อบ่ FC ซื้อนี่บ่เคยโอนสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยค่าส่งนะครับ โอนไปห้าร้อยเงี้ยเหลือก็ให้ลาน้อยเหลือก็ให้ลาน้อยเอาคิดเอาที่ล่ะ นี่คือความสุดยอดของ FC ลาน้อย เขาไม่ได้มาเพื่อมาติดตามนะเขามาด้วยความรักเขาคิดว่านี่คือลูกคือหลานเขาแล้ว นี่คือน้องสาวนี่คือลูกนี่คือหลานความคิด FC ทุกท่านมาแบบนี้เลย ผมแบบประทับใจแม้กระทั่งหลายๆท่านมาคอมเมนต์ช่องหนุ่มวนเขาเรียนผมอ่านแล้วผมก็ยังป๊าดนี่ไม่ใช่ FC ครับผมบอกตรงเลยนะนี่ไม่ใช่ FC นี่เขาเรียกคิดว่าหลานน้อยอุ๋งอิ๋งนี่คือลูกคือหลานไปเลยเป็นญาติกันเลยนะเป็นน้องสาวอย่างสิไปเลยเด้ผมนึงมองเห็นว่าเฮ้ยนี่คือความสุดยอดนี่คือไม่มีความดังของหลาน้อยแม้กระทั่ง FC ไม่มีทางที่จะหนีหลาไปไหนเลยนี่คือญาติคนหนึ่งเลยนะถ้าคอมเมนต์แบบนี้คือผมมองเลยว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มาแค่มารู้จักมาฟังเพลงมาอย่างผ่านๆ FC ทุกท่านมาด้วยความจริงใจแล้ว FC ทุกท่านสังเกตจากการคอมเมนต์บ่ขึ้นก็สร้างก็สิดันต่อฝืดก็สร้างแต่ก็สิซอยต่อเพราะเป็นอุ๋งอิ๋งสิดันอย่างเดียวเพราะเป็นอุ๋งอิ๋งนี่คือความสุดยอดพระธิดาอุ๋งอิ๋งของแท้ผมถึงบอกว่าพระธิดาอุ๋งอิ๋งทำแน่นอนหลับก็มีคนโอนมาให้ตื่นขึ้นมาบ่าวโทนก็ถือเงินไปให้หลายๆอย่างแม้กระทั่งพี่คำมอดคำม่วนเฮานี่ก็ยังอึ้งเนาะเราก็ยังคิดจนว่ามันตั้งแต่เรามาเราก็บ่แม่นเฮาแต่ได้ยินเราว่าได้ยินตลอดเจ็บปวดปวดขาอยากได้อย่างนี้อยากซ้อมนั่นซ้อมนี่แม้กระทั่งได้หยังสิได้ขายที่ขายทางขายบ้านได้แล้วคนที่อธิษฐานคือให้จริงด้วยนะเพราะอะไรรู้ไหมคิดเอาที่ล่ะพูดแล้วพอได้แล้วก็ต้องให้นะไม่มีผมว่าน้อยคนที่จะพูดแล้วอธิษฐานแล้วสำเร็จแล้วไม่ให้นี่ผมว่าถือว่าหน่อยเพราะหลายๆท่านหูดีว่าเฮ้ยได้พูดแล้วต้องให้นี่คือของจริงแม้กระทั่งผมก็ถือมาแล้วขนาดพี่ขมอดเรามาใหม่ตอนแรกเราก็เริ่มสังเกตเพราะหลังๆมาเราก็จะได้เจอกับครอบครัวเราอีกทางแฟนเราอยู่ทางบ้านก็ยังเจอมาเต็มๆเลยว่านี่คือบารมีหลาหน่อยว่าธรรมดา นี่คือความสุดยอดของหลาน้อยที่ว่าธรรมดาดีเลยครับผมยอมเลยว่านี่คือความสุดยอดหลาน้อยเป็นคนที่มอบความสุขให้แก่ FC มากๆเป็นหยังคือว่ามอบสังเกตเด้อเวลาหลาน้อยไปงานบ่มีงอแงเด้เต็มที่มีแต่รอยยิ้มสู้จนสุดจนฮอดเวลาขึ้นรถตู้นั่นคือจบกลับบ้านนอนตื่นขึ้นมาก็ยิ้มแย้มคือเก่าเป็นเด็กที่ติดดินเป็นเด็กที่พร้อมจะพูดคุยพร้อมพบปะทุกอย่างเป็นเด็กคิดว่าข่อยก็เป็นเด็กน้อยเจ้ามาขอถ่ายรูปก็ถ่ายบ่ได้เคยคิดว่าเจ้าของเป็นศิลปินดังไม่เคยมองเห็นว่าตัวเองเป็นตัวชูวงบ่มีบ่เคยคิดคิดแต่ว่าตัวเองเป็นเด็กน้อยทั่วไปฮอดเวลาเฮ็ดงานก็ไปเฮ็ดงานทำงานเสร็จก็กลับผมเห็นทุกครั้งที่หลาน้อยออกจากบ้านขึ้นรถตู้ขึ้นมานั่นคือความรอยยิ้มมาเลยนะความสุขตลอดที่หลาน้อยออกมาจากบ้านมาถึงหลังเวทีบนเวทีมีแต่ความสุขหลาน้อยเป็นคนมอบความสุขให้แก่พ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่เข้ามารับชมอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กพิเศษพิเศษมากๆไม่ได้พิเศษธรรมดาผมถึงบอกว่านี่คือความสุดยอดของหลาน้อยพระธิดาอุ๋งอิ๋งว่าธรรมดาอีหลีพี่น้องเสด็จหลานี่แหละเจอเสด็จหลาเข้าไปนี่คือความสุดยอดหลาน้อยพร้อมที่จะมอบความสุขและก็พร้อมที่จะเป็นผู้นำได้เพราะเรียนรู้ทุกอย่างเรียนรู้กับคนในวงรู้ว่าคนในวงต้องการอะไรพูดคุยอะไรศึกษาแต่ทุกอย่างเก็บเป็นข้อมูลแต่ไม่เคยออกมาพูดสุดยอดบ่ครับไม่เคยมาพูดให้ใครไม่เคยมาใส่ร้ายให้ใครผมถึงยึดตรงนี้ไงผมถึงยึดว่าหลาน้อยไม่เคยว่าให้ใครมีแต่สนับสนุนมีแต่ความสุขเห็นว่าผมต้องเนี่ยผมบอกว่าไอดอลของเราเป็นยังไงเราต้องเดินตามให้ถูกนำสิ่งที่ดีๆเขาทำอยู่มาทำตามแล้วมันจะดีขึ้นแม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือความสุดยอดผมเห็นแล้วว่าหลาน้อยเป็นบุคคลที่พิเศษมากๆพิเศษสุดๆคนเฮานี่กี่กี่เจ็ดสิบล้านคนนั้นมีคนไหมแบบไม่เคยไปบังคับให้ใครเอาเงินมาให้แต่ทุกคนกลัวสัจจะวาจาของหลาน้อยคันได้เว้าแล้วก็คือยิ่งกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์อันนี้คือไม่ได้ช่วยไม่ได้ชวนชวนงมงายนะครับพี่น้องเป็นเรื่องจริงคันในเจ้าอธิษฐานแล้วเจ้าลองเบิ่งแล้วเจ้าบ่กล้าเจ้าสิบ่โอนบ่ต้องโอนเลยครับพี่น้องของจริงนี่คือหลาน้อยไม่ธรรมดาคือเป็นเด็กที่มอบความสุขแม้หลายๆท่านที่ไม่สบายก็พร้อมที่จะกลับมามีความสุขจากที่คนนอนหลับปวดหัวตัวร้อนหรือไข้ท้อทางจิตใจนอนติดเตียงอยู่พอได้ฟังหลาน้อยได้มานั่งเบิ่งเพลงหลาน้อยลืมสิ่งที่เครียดไปหมดม่วนเด้เบิ่งไปยิ้มไปเนาะไปเจอฉากเสด็จลาเข้าไปก็สิหัวตัวละคนคนป่วยนี่หายเครียดเลยนะครับพี่น้องนี่คือบ่ธรรมดาเด้คือความสุขที่ทุกคนคนป่วยหรือใครก็ช่างดูแล้วนั่งยิ้มแม้กระทั่งผมนี่นั่งเบิ่งอยู่ก็นั่งยิ้มแสดงว่ากระเทศไหนผมสมองโล่งมีความสุขหลาน้อยทำให้ทุกคนมีความสุข หลาน้อยเฮ็ดให้คนในประเทศไทยที่เข้ามาติดตามหลาน้อยมีความสุขเชื่อบ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับมีโอกาสเปลี่ยนจากโกรธจากเกลียดจากอคติมารักแล้วท่านจะมีความสุขเหมือน FC ที่เขาเป็นอยู่ณตอนนี้แม่นบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีแต่ความสุขความเจริญรวยรวยรวยตลอดไปนะครับ